แมนบอก
เอาได้เงิน เดี๋ยวเบิ่งแล้วไปก่อน ไปรวดเด็กน้อยว่ามีน่ะ
น้องมีพัฒนาการฉลาดน่ารัก
ส่งอยู่ ส่วน
แมนครับเริ่มรู้จักแล้วเริ่มเรียกป้าป้ามาม่าแล้วเริ่มเอิ้นพ่อเอิ้นแม่แล้ว
เดี๋ยว
ถามว่า
ทำมีอะไร
พ่อจ๋าอยู่ไหนพ่อจ๋าอยู่ไหนซี่ถือแล้วเอารูปไปซี่กับซี่ถือ
เด้อ ไปพ่อไป
รอในกลุ่มอีลาจะเอครับสวัสดีครับพี่บอยแม่แอนน้องเพชรน้องพลอยมารอ
เล่นเล่นทุกคนพ่อมา
ตั้งแต่วันแรกแล้วอ๋อยาก้อย
ที่เขาอะไรเขาเอาของที่น้ำนี่
ร้อยเอ็ด แฝดขึ้นหัน
เออ
มีซี
เล่นอยู่กับพ่อมาพนัน
นอยู่แต่ว่า
ชาลีอะไร
หอดย้ำเพิ่นสิเป็นจังได
รุ่นเอาเด้อ
ไม่
แต่ผู้เจ้าสิได้เบิ้งบ่ได้เบิ้งข่อยอันนี้ข่อยบ่รับประกัน
ใช่
เอา
ไปดิกลับไป
สิเสียบแล้วบัดนี้
เอาไปใส่เอา
อ่ะโอเค เอาผ้าหน่อยมาปกได้ไหม
มาออกกำลังออกจากกำแพงที่หลาได้ไปนี่ตอนนี้กัน
เรานอนก็ได้นะลูกเนาะ
แต่เบิ่งบ่เด็กน้อยก็บ่มีดอก มาสองอันนี้แล้วนี่ ส่วนน้องไปนำ
พี่น้อง
ได้บ่เห็ดผมไปเก็บบ่เห็ดผม
ติงลิงติงลิงติงเอาวันนี้ทำไมพี่พลอยกินหมด
ผู้นี้สิรับก่อนเลย
แต่เอาซะนี่เด้อไอ้
พี่น้องลูกไปรับง่ายบ่
บ่เร็ว รถไม่มีของนั่งนี่
ทึก
ขึ้นรถแล้วมัน
ค่าเด็กเอาเด็กไปด้วย
ขึ้นรถซ้ำขึ้นวนซะลู่แหละเนาะลูก
เออ เอาซ้ำนี่ละ
อยากเจอเตรียมผูกแขนด่วนครับผม
เขาดูด
AB และ PP ครับ คุณนั่นก็กำลังสิหลับ
เขาเฮ็ดไปยังไงเขา
จะหลับแล้วจะหลับแล้ว เมื่อนี้ไปเป็นสาวหางเครื่อง พี่ๆไปเป็นสาวหางเครื่องมื้อนี้ พี่พลอยน้องเพชรจะไปเป็นแดนเซอร์ อย่าบ่เมืองสารคามเลย
เรียนยาถึงเนี่ยไปซื้อบาทเปลี่ยนอ่านผ้า ห้องเปลี่ยน
เขาปูกระเบื้องบ่ล่ะแม่พี่
โอ้เร็วเร็วไปแล้ว
แล้ว เอาก็สิ
สองมือแล้วนะ แต่ก็สิย่างแต่สี แต่เป็นท่าสี ไม้สี ขวด
ขอบคุณค่ะ
นะเก็บขนาดนั้น มีเจ้าของมันไปสื่อสั่นไหมสื่อสั่นไหม
ยอมรับแต่ก่อนไม่เคยติดตามแต่ตอนนี้ติดตามทั้งครอบครัวขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามหนูนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คนนี้กำลังจะนอนเวลานอนก็
ง่ายนอนง่าย
จะนอนพร้อมกัน
ไอ้กี้คนแอบขึ้นคนเดียว ตื่นแต่ที่แรกของผมยังก็นอนเคย
วันนี้ฟิลครอบครัวน่ารักมาก วันนี้ลูกกาฟิลลูกแพรว่ากาฟิลก็จะขึ้นเวทีร้อง featuring นะครับ แพรวาก็จะมีเพลงที่ร้องคู่กับแม่แอนนะครับกาฟิลก็จะมีเพลงร้องคู่กับพ่อบอย แพรวากาฟิลก็มีเพลงร้องคู่กันด้วยนะครับแมงโก้ลูกไดแนมนี่ลูกอาร์ตอัธชัยลูกโหมดธนเดชลูกคนิ่ง ลูก แมงโก้ ลูกแพรว่าลูกกาฟิลติ ใครอีก ลูกสุดทองยังมีอีกเด้ มีลูกสุดทองอีกว่าท่านเปิดโตสิมาเปิดโตมาแล้ว